สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวโน้ตบุ๊ก gaming HP Pavilion 16-A0057TX ครับสำหรับแล็ปท็อปรุ่นนี้นะครับผมซื้อมาจาก JIB ออนไลน์ครับเปิดมานะครับอันนี้ก็ bubble เนาะ อันนี้ก็มีใบกำกับภาษีมานะครับสำหรับบริษัทเนี่ยก็ซื้อได้นะครับแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทไปเลย ตัวนี้น่าจะเป็นหนักๆนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับตัวแล็ปท็อปเองเลย วางไว้ก่อนครับ อะไร โอ้ไม่โยนอันนี้โยนไม่ได้ อันนี้โยนไม่ได้ต่อไปจะเป็นโอ้โหกระเป๋าครับตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋าที่แถมมานะครับ เป็นไงบ้างครับกระเป๋า ใช้ดีไหม สำหรับชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ ตัวเมาส์แผ่นรองเมาส์แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดจาก JIB นะครับ เฮ้ยกูว่าร้อนว่ะเข้าไปเถอะไปเสียงรบกวนเยอะด้วย โอเคครับกลับมาในห้องกันดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัว HP โมเดลนี้นะครับเป็นซีรีส์ gaming ของ HP นะครับ มีสีธีมประจำตัวคือสี เหมือนในนี้เลย มาแกะกล่องรีวิวกันครับ เมื่อแกะออกมานะครับก็จะเจอกับตัว body นะครับน้ำหนัก 2.35 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าด้วยรูปร่างของมันเนี่ยค่อนข้าง slim เลย เมื่อแกะมานะครับก็จะเจอกับ body ของตัวโน้ตบุ๊ก HP Gaming รุ่นนี้นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับก็จะมีความค่อนข้างที่จะพรีเมียมผสมผสานกับสีสันที่จี๊ดจ๊าดนะครับเอาใจวัยรุ่นเกมเมอร์นะครับ ขนาดจอที่เคลมมาว่า 16.1 นิ้วเนี่ย เอาเข้าจริงก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายมากกว่า 15.6 นิ้วนะครับ แต่ว่าถ้าการใช้งานจริงเนี่ยน่าจะเต็มตาพอสมควรนะครับ ส่วนของคีย์บอร์ดนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่มี สีสันเป็นสีเขียวนะครับไม่แน่ใจว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็น RGB หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราปิดก่อนนะครับแล้วไปดู accessory อื่นก่อนครับ อันนี้ก็คู่มือเบื้องต้นนะครับในการใช้งานครับ โอ้เป็นอะไรที่มินิมอลมากนะครับในตัวกล่องนะครับก็จะมีตัวแล็ปท็อปนะครับมีตัวเครื่องโน้ตบุ๊กแล้วก็อะแดปเตอร์ไว้ให้นะครับ อะแดปเตอร์ก็สไตล์ gaming นะครับ ความหนักนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ได้ แคร์กันอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับสาย power ครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าจากการที่ใช้โน้ตบุ๊กมาหลายๆรุ่นนะครับผมว่าการดีไซน์แบบโค้งแบบนี้ ผมว่า work ที่สุดแล้ว ดูความ friendly นะครับแล้วก็โอ้โหที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสายที่ต่อนะครับออกจากตัวอะแดปเตอร์เข้าโน้ตบุ๊กนะครับมีการเข้าเหลี่ยมของมันไม่ได้งอออกมาแบบนี้แล้วก็เวลาเราโยกไปโยกมาเนี่ยมันจะทำให้สายขาดในนะครับแต่ว่าสายตัวนี้ดีมากเลย นะครับ งานประกอบก็เป็นเหมือนแบรนด์ทั่วไปนะครับก็คือค่อนข้างเนียนอยู่แล้วนะครับ เอาละครับหลังจากจบจากอะแดปเตอร์นะครับเรามาลองใช้งานเครื่องกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้อาจจะเร่ง speed นะ
จากที่ ลองเปิดเครื่องนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็น คีย์บอร์ดสีนะครับเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่า เมื่อเข้าไปแล้วจะเปลี่ยนสีได้ไหมนะครับเดี๋ยวก็ต้องลองดูครับ สำหรับโน้ตบุ๊ก HP Pavilion 16-A0057TX นะครับโน้ตบุ๊ก gaming ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ CPU Core i7 Gen 10 นะครับตัว S นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของในโน้ตบุ๊กนะครับโดยความเร็วของ CPU เองเนี่ยพื้นฐานจะอยู่ที่ 2.6 GHz นะครับแต่ว่าสามารถที่จะทำ boost ขึ้นไปได้ถึง 5 GHz นะครับ มาพร้อมกับกราฟิกการ์ดจาก NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti นะครับจอภาพเป็นแบบ Full HD นะครับเป็นแบบไม่มีแสงสะท้อนนะครับแล้วก็เป็น IPS และทำงานยาวๆได้แบบสบายตาครับ Memory นะครับจะมีมาให้ทั้งหมด 16 กิกนะครับเป็น8 GB 2 ตัวนะครับเป็นรูปแบบ DDR4 ความจุ 512 GB นะครับส่วนพอร์ตรอบเครื่องก็มี USB 3 นะครับมี USB-C นะครับมี HDMI เป็นปกติเลยครับตัว body นะครับหนัก 2.35 กิโลนะครับและในส่วนของแบตเตอรี่นั้นนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันของโน้ตบุ๊ก gaming นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมีเพียงแค่ 3 เซลล์เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปสมัย 4-5 ปีก่อนเนี่ยโอ้โหโน้ตบุ๊ก 4 เซลล์เนี่ยก็ถือว่าน้อยแล้วนะครับ 6 เซลล์เป็นมาตรฐานนะแต่ว่าสมัยนี้นะครับก็เหมือนวัดใจครับน้อยลงแลกกับประสิทธิภาพความแรงที่มากขึ้น ดังนั้นใครที่จะเอาไปทำงานชิวๆตามร้านกาแฟนะครับอาจจะต้องพกอะแดปเตอร์ติดตัวไว้ด้วยครับ จากการที่ผมได้สัมผัสเบื้องต้นนะครับผมว่ามันค่อนข้างละมุนมือนะครับด้วยโน้ตบุ๊ก gaming เดี๋ยวนี้ใน คลาสที่ 30,000 กว่าบาท 30,000 นิดๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สเปคที่เต็มที่ได้แล้วนะครับถึงแม้ยังไม่ได้อัปเกรดก็ตามนะครับด้านบนนะครับจะเป็นแถบของลำโพงนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาลอง test กันนิดนึงนะครับแต่ว่าผมบอกว่าจากการที่ผมสัมผัสเนี่ย มีความตื้นลึกหนาบางนะครับ ก็ให้รูปลักษณ์ที่ gaming พอสมควรเลยครับ ส่วนลงมาที่คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดมีสีเขียวนะครับ กำลังคิดว่าไม่สามารถที่จะ ปรับเป็นสี RGB ได้นะครับ ก็เป็นสีอื่นๆอาจจะ fix มาเป็นสีธีมก็คือเป็นสีเขียวอย่างเดียว อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบในโน้ตบุ๊ก gaming นะครับที่สามารถทำงานได้ด้วยเนี่ยนั่นก็คือ Numpad นะครับ ด้วยไซส์ที่ขนาดใหญ่นะครับ สามารถที่จะจุ Numpad เนี่ย แถบตัวเลขมาได้ ดังนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยน่าจะชื่นชอบเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมานั่ง เปลี่ยนภาษาแล้วก็กดตัวเลขสามารถกดตัวเลขได้เลย ความเทพของจอเขาก็คือ 144 เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ในเรื่องของ refresh rate ครับ ว่าด้วยเรื่องของคีย์บอร์ดและ touchpad นะครับ โอ้ผมมีความรู้สึกว่าโน้ตบุ๊กสมัยนี้ทำได้ดีมากนะครับ คือมีความละมุน มีหน่วงเล็กน้อยเพื่อที่จะ ทำให้ มันมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ไม่ได้ว่าเราแตะปุ๊บไปปั๊บนะครับ ค่อนข้างได้ดั่งใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าถามว่าเทพเหมือน MacBook ไหมก็ต้องตอบว่าสู้ไม่ได้นะฮะ ลายนั้นปล่อยเขาไป ตอนนี้เราเพิ่งได้มาลองอะไรไม่ได้มากครับ แต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยจะลอง เปิดเพลงดูนะครับว่า จากโน้ตบุ๊กใหม่ๆเลยเนี่ยไม่ได้ warm ลำโพงใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงโปรแกรมตกแต่งเสียงต่างๆเนี่ย เสียงเนี่ยจะรับได้หรือเปล่านะครับ
Baby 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 ก่อนที่ฉันล้มตัวลงนอน ใจมันคิดถึงเรื่องอื่นเสมอ กว่าพรุ่งนี้จะเริ่มสว่างทำไมวันนี้เคว้งคว้างเหลือเกินพลังบังเกิดดังปู่จานเพื่อมีนางฟ้าจำแรงลงมาดังกล่าวขานหวนคำเมือง
สำหรับเรื่องของลำโพงโอเคนะครับเอาเป็นว่าพึ่งพาได้นะครับโอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานคร่าวๆแล้วนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังถึง feeling ที่ touch กับมัน แล้วก็กับส่วนที่เราได้สัมผัสมันตรงๆนะครับอันดับแรกนะครับ หน้าจอ 16.1 นิ้ว ถือว่าเป็นหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ผมพบว่ามันใหญ่แต่ไม่เทอะทะนะครับ แล้วก็ใหญ่แต่มีความเท่สำหรับคนทำงานด้านกราฟิก หรือว่าอาจจะเป็นคนเขียนโค้ดสำหรับทุกๆคนเลยดีกว่า ผมว่ามัน น่าจะเหมาะ จริงๆ ถ้าสายพกพาก็ยังได้อยู่นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความ slim นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ต้องการพกแบบมือเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะ ซึ่งสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยเขาไม่แคร์เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับ เป็นเรื่องของตรงบานตัวบานพับนะครับ ผมว่า สไตล์ gaming นะครับ ก็คือจะสวยงามโฉบเฉี่ยวคมนะครับ ถัดมานะครับ ตรงช่วงของลำโพงเนี่ยผมรูดมือดูนะครับ มีความ มีมิตินะฮะ สวยและคุณภาพเนี่ยพึ่งพาได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเอาไว้อย่างนั้นเองนะครับ พึ่งพาได้ สามารถที่จะ video conference แล้วก็ใช้ไมค์ใช้ลำโพงเนี่ย คุณภาพเสียงโอเคเลย ฟังเพลง ใน YouTube ก็ใช้งานได้ชิวๆเลยนะครับ และถัดมานะครับนั่นก็คือส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยน่าเสียดายนิดนึงที่ปรับไฟไม่ได้ในบางปุ่มนะครับ แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ สีเขียวเรืองแสงที่เขาให้มาเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่แล้วนะครับ รวมถึงตัว โลโก้ด้วยนะครับ ก็เป็นสีธีมของเขานะครับ เป็นดำแล้วก็ตัดเขียวเรืองแสงนะครับ ใน feeling ที่ผมลองกดเนี่ย พบว่ามีเสียงบ้างไม่ถึงกับเงียบนะครับ แต่มีเสียงบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้เป็นเสียงที่น่ารำคาญนะครับ แล้วก็มีความเหมือน active ดีอะถ้าเกิดว่าคนทำงานจะรู้ว่าถ้าเกิดนุ่มเกินไปไม่มี reaction กลับมาเนี่ย มันก็จะทำให้เราทำงานแบบเหงาๆหรือว่าเวลาเราพิมพ์ไม่ค่อยคล่อง แล้วก็มาในเรื่องของ touchpad นะครับ ก็มีความ friendly นะครับ มีความหนืด มีความหน่วงอย่างพอดีนะครับ จากที่ตั้งไว้จากโรงงานนะครับ สั่งงานได้ดั่งใจนะครับ แม้ใช้แค่มือข้างเดียวนะครับ shortcut ต่างๆของ Windows 10 มาครบนะครับ แม้กระทั่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ หรือว่าจะเป็นการ zoom in zoom out นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี และในเรื่องของการวางมือนะครับสำหรับคนที่ พิมพ์เยอะๆ พิมพ์สัมผัสกันเยอะๆเนี่ย ผมเชื่อว่าจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน เพราะว่าด้วยองศาที่ให้มานะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงด้านล่างเนี่ยที่ค่อนข้างโล่งและไม่ลื่นนะครับ ผิวสัมผัสไม่ลื่นแล้วก็ ไม่เก็บลายนิ้วมือนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสวรรค์ของคนทำงานเลยนะครับ ย้อนกลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมเกริ่นไว้ก็คือเรื่องของ body นะครับ body เนี่ยจะเป็นก็เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าเป็นเกรดที่ดีมากๆนะครับ รวมถึง การใช้รูปแบบที่ไม่เก็บรอยนิ้วมือนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นเนี่ย เพราะว่าคนทำงานเนี่ยจะรู้กันดีนะครับ ว่าถ้าเราพิมพ์เยอะๆเนี่ยจะมีเหงื่อตามมือนะครับ จะมีเหงื่อที่มือต่างๆ ตอนที่เราจับโน้ตบุ๊กนะครับ มันก็จะมีความลื่นบางครั้งไฟดูดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนทำงานได้ด้วยนะครับสำหรับแล็ปท็อปรุ่นนี้นะครับ ผมสรุปให้คร่าวๆเลยนะครับ มันคือแล็ปท็อป gaming ที่มีความสวยงามมีความโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ของ gaming นะครับ แล้วก็สเปคที่ค่อนข้างดุเดือดนะครับ สามารถพกพาไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ได้ลำบากยากเย็นนักนะครับ ด้วยจอ 16 นิ้ว บางท่านอาจจะคิดว่ามันจะใหญ่โตเทอะทะนะครับ แต่ว่าจากที่ผมลองดูแล้วเนี่ยไม่ต่างอะไรกับจอ 15.6 นิ้วที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเลยนะครับ รวมถึง สีแสงสีต่างๆนะครับที่ให้มาผมเชื่อว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ค่อนข้างลงตัวนะครับ และสำหรับคนที่ทำงานปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าอยากมีคอมพิวเตอร์แรงๆ ผมว่าเครื่องนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางมือ เรื่องของ touchpad หรือเรื่องของคีย์บอร์ดที่มีแป้น numpad มาให้สำหรับคนที่ทำงานกับตัวเลขเนี่ยจะรู้ดีว่า การที่เราใช้โน้ตบุ๊กที่ไม่มี numpad เนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ลำบากมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีมาให้นะครับ พร้อมกับถ้าเกิดว่าเอาไปทำงานนอกสถานที่เนี่ย ผมว่าดึงดูดสายตาคนรอบข้างได้อย่างแน่นอนเลยครับ สำหรับข้อสังเกตนะครับ นั่นก็คือตัวแบตเตอรี่จากตามสเปคที่มีมาให้เพียงแค่ 3 เซลล์เท่านั้นนะครับ ก็ทำให้การทำงานชิลๆนอกสถานที่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าด้วยแบตเตอรี่ที่มีแค่ 3 เซลล์และสเปคที่ค่อนข้างโหดร้ายเลยเนี่ย ผมมองว่าได้ชั่วโมงนึงเนี่ยก็ดีมากแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตามโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำงานโดยที่ไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์ได้หลาย ๆ ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการพกอะแดปเตอร์ไปด้วยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ ก็ยังเป็นโน้ตบุ๊กในฝันสำหรับ เกมเมอร์ทั่วไปและก็ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าได้ใช้งานแล้วเนี่ยจะต้องติดใจกันอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดข้อมูลของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็ไปที่ JB Online ได้เลยนะครับ ระบบสั่งซื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ แกะกล่องลองใช้งานของโน้ตบุ๊ก gaming HP Pavilion 16-A0057TX นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าจะให้เราดูในส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็บอกกันมาได้นะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยที่เรานำมาแกะกล่องให้ดูเนี่ย เราก็เอามาใช้งานจริงนะครับ สำหรับใครที่สนใจวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคอมพิวเตอร์ หรือว่าเป็นเทรนด์เป็น gadget ต่างๆนะครับ ก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ หรือใครที่สนใจให้เรารีวิวของอะไรนะครับ ก็ไม่ต้องแนะนำกันเข้ามานะครับ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อ ขอบคุณมากครับ โอเค ครับ ก็จริงไงจะมาแนะนำอะไรกูไม่มีตังค์ซื้อ